คือเป็นเป็นการเดาของผมนะว่า รางวัลที่หนึ่งที่มันออกอะ เลขตัวหน้าสุดคือหลักแสนคือเป็นเลขแปด
เรามาตีโจทย์
แล้วก็มาตีโจทย์แก้โจทย์ว่าเออเราจะหาหนทางยังไงจะทำให้ถูกหวยนี่เอาง่ายๆนี่
อืม ไม่ใช่ว่าจะให้ท่านผู้ชมไปหาซื้อแต่แปดหลักแสน
ไม่ใช่ไปซื้อแปดหลักแสนนะคือ
มันอาจจะออกก็ได้
หรือออกอีกกันแล้วแต่อันนั้นคือไม่รู้แต่ว่า
<laughs> เออไม่ใช่ว่าไม่มีแปด
เป็นแนวทางในการหาว่าสมมติว่า เราเห็นหวยออกแปดหลักแสนปั๊บเราจำสไตล์ว่าถ้าแปดมาแล้วต่อไปมันจะเป็นอะไรเราเดาคาดเดาอ่ะ
อืม
เราจะคาดเดาไปว่าหวยมันจะออกอะไร
ถ้ามันมาลักษณะ อุ้ยมันออกแปดหลักแสนเนี่ย มันต้องแปดหลักแสนแบบเนี้ย มัน
อืมถ้ามันออกมาหนึ่งเราก็ต้องเดาไปอีกสไตล์หนึ่ง
มัน ใช่ครับ
อันนี้เราเพิ่งเพิ่งเพิ่งนำเสนอไปไม่สองสามคัดเนาะ
สามครั้งมั้งแปดหลักแสน
สองสามครั้งแล้วมั้ง
ภายในปีที่แล้ว
ก็น่ามันก็เข้าเป้าเลยมันก็ฟุก
มันก็เข้า อืม
ฟุกฟุก มันก็ฟุก
ฟุกอยู่
<laughs> มันก็ฟุกเนาะ ถือว่าบังเอิญทั้งฟุกด้วยทั้งบังเอิญด้วย
แมน
อันนี้ก็ที่มาของแปดหลักแสนคือวิธีหาการสุ่มหาตัวเลข ชี้โพงให้กระลอก <coughs> ประมาณนี้ก็คือแปดหลักแสนอย่างนี้ ผมก็เน้นอยู่แล้วว่าแปดตัวเดียวจะให้มีโชคได้ไหมนี่ใช่ไหมที่เคยพูด
ใช่ครับ
มองที่แปดตัวเดียวแค่แค่เลขแปดตัวเดียวอะ แล้วก็ไปใช้วิธีการเจาะไปเจาะไปผมก็จะรวบรวมวิธีการหาของผมแล้วก็มาเจอจุดนี้นี่ จุดของพศอะไรนะปีที่แล้วหรือเปล่าหรือปีไหนผมไม่ได้คิด นี่แหละคือแปดหลักแสนเป็นต้นแบบแล้วก็เหมือนกันแต่ว่า
นี่ไงคือแปดหลักแสน
ท้ายมันจะไม่เหมือนกันแล้วก็มาไล่วิธีการหา
อ้าวถ้างั้นแปดหลักแสนมันก็ออกหนึ่งห้า
งวดที่แล้วที่เราทำคือมันออกห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
แต่งวดก่อนมันออก
เก้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ถ้างวดก่อนนั้นมันออกหกเจ็ด งวดก่อนนั้นมันออกสี่หก คือเฉพาะที่รางวัลที่หนึ่งออกแปดหลักแสนนะ คือมันจะวนอยู่กันนี้ เหมือนจะเป็นอาจารย์แม่อีกอันหนึ่งสำหรับแปดหลักแสนในตัวนี้ต้นฉบับเลยต้องเก็บไว้ตลอด แผ่นนี้ต้องเก็บเป็นอาจารย์แม่ตัวหนึ่ง ถ้าแปดโผล่มาเมื่อไหร่ปั๊บเราก็เอาจับมาจ้องแนะแนวทางให้ฟัง
นี่คือแนวทางแปดหลักแสน
แนะแนวทางนะคือถ้าแปดหลักแสนปั๊บเรามาเจาะตรงนี้อีก นอกจากหลุดหลุดตำแหน่งที่เราวางไว้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีก หาวิธีการใหม่ทีนี้ ส่วนมากผมจะเน้นหลักสิบให้ดูนะ นี่แหละลักษณะแปดที่มัน ถ้ารางวัลที่หนึ่งออกแปดหลักแสนก็จะเป็นที่ผมเรียงมานี่ละ ทุกครั้งที่มัน มีลักษณะ หวยเนาะการฝันหวยบางที
ครับ
คืออะไรที่เราเห็นบนเป็นล่างล่างเป็นบนก็เป็นไปได้นะ
นั่นแหละ
มันคือว่าฝันว่าออกล่างอาจจะออกบนก็ได้ก็ก็ถือว่ามันเข้าเป้าอยู่
มันก็อยู่ในเป้าผมก็เลยงงๆ
นี่คือ
ก็เลยมาเล่าสู่ฟัง
ก็จำไว้ว่า ครั้งก่อนนู้นเราทำมันออกสามเก้าหนึ่ง
ครับ
ครั้งที่แล้วเราทำออกศูนย์ห้าหนึ่ง ครั้งนี้คงไม่น่าพลาด <laughs> คือยังไงก็อยู่ใน ทีนี้ บางคนยังไม่เข้าใจผมก็เลยถามมาเลยให้เด่นหน่อย ให้ตัวเป็นตัวหน่อยก็ผมก็ไม่รู้ผมก็เปิดให้แล้วนี่
ตัวเป็นตัว <laughs> ตัวเป็นตัวคืออะไร
คือให้แบบไม่ต้องจับยาก
<laughs> นั่นไง
ให้ขนาดนี้ยังจับว่าจับยากอยู่
ผมก็ว้าก็เลยจะมาดูเนี่ย มาดูเลขท้ายลอตเตอรี่ก่อนหนึ่งหกยังเหลือไหม
อืมนี่ครับ จับให้แล้วสิบสามตัวต้นแบบ
จริงๆมันไม่มีนะ มันมีแค่สามตัวหลักๆ ถ้าชอบตัวไหนก็จับใส่เอา
ก็ถ้าชอบหนึ่งก็แค่นี้
อืม
ถ้าชอบหกหลักสิบก็แค่นี้เก้าก็ตัวนี้
หก แค่นี้ เนี่ย ตัดทอนมาแค่สาม สามเซตเองนะ
สามเซตสามเซตแล้วก็ หน้าเดียวด้วยไม่ต้องกลับด้วย
หน้าเดียวด้วย
อืมเปิดแล้วนะเปิดนะเปิดสุดๆเลยนั่น มันง่ายแล้วนะ
ง่าย
บนบนอย่างเดียวด้วย โมแล้วนะโม
เริ่มโม้เข้ากันเอออันนี้ง่าย เอฟ ซี หลายท่านดูหลายรอบยังไม่เข้าใจเลยถึงต้องดูตลอด
เออนี่ต้องดูตลอดว่า
เออ
สิบสามตัวนี่เป็น เป็นอะไรนะเป็น อรหันต์เป็นตัวโบชัวแล้วโบชัว
ก็คือหลายๆคนนะเขาบอกว่าเห็นรู้รู้ว่าเลขมันออกในนี้ แต่จับไม่ถูกก็นั่นคือความชอบความเชื่อส่วนบุคคล
อ่านั่น
บางคนชอบหลักหนึ่งก็เล่นแต่หลักหนึ่งบางคนชอบหลักหกเล่นแต่หลักหกบางคนชอบหลักเก้าก็หลักเก้า
เออ นั่นนะ
มันดวงใครดวงมันจริงๆ
แต่แต่คนไม่โลภมากก็รูด
ใช่ <laughs> ไม่โลภมาก
สิบกีบก็ ไม่โลภมากก็ได้นะ
นี่แหละ เอฟ ซี หลายๆคนเขาเขาก็เขาเห็นเขารู้แต่เขาจับไม่ถูก
สิบสามตัวถ้าเป็นคิดถ้าเอาทางที่แบบง่ายๆ คือถ้ามันชูมันทุกถูกเยอะ มันก็ถือว่าง่ายนะเพราะว่าหน้าเดียวด้วยหน้าเดียวไม่ได้กลับ นี่ทอนไปอีกครึ่งหนึ่งแล้วนะ แทนจะซื้อ ทั้งทั้งบนทั้งล่างแบบนี้แล้วซื้อหน้าเดียวคือบนอย่างเดียว แล้วไม่ได้กลับด้วย แล้วทอนไปอีกรอบหนึ่งคือ ทุนไปอีกครึ่ง แล้วแล้วก็มาคัดวัดใจว่าใครจะเต็งตัวไหน <laughs> แค่นั้นเองมันง่ายๆเนาะ แต่สามตัวก็ง่ายๆคือไปจับเอากับกรอบแม่เนี่ย
นี่
เพราะว่าชอบหนึ่งเก้า หรือหนึ่งห้า
หนึ่งเก้าห้า
ก็เก้าหนึ่งห้าหกหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งเก้า
สมมติว่าชอบหนึ่งหกก็ห้าหนึ่งหก
อ่า
เก้าหนึ่งหกมี มีแค่นี้เอง
คือจะชอบอันไหนก็จับเอา
จับเอาง่ายๆอยู่ในกรอบนี้เอาไปเทียบจะเอาสามตัวก็เต็มๆอยู่ในนี้
อืม ใครจะเป็นตาวิเศษมองเห็นเนาะ
อืมมันอยู่กับเซนส์เราด้วย ก็นี่แหละก็เลยอธิบายถือว่า น่าจะจบหลักสูตรแล้วมั้งเสร็จแล้ว แล้วมันเริ่มจากสอง
อืม
หนึ่งเก้าห้าสองนี่อะไร ปีคิดของ กษัตริย์เราอ่ะ เกิดหนึ่งเก้าห้าสอง ใครจะชอบบอกกลุ่มนี้เหมือนกันปกติ นะ
บางคนก็ยังมองเลขทะเบียนรถที่ท่านขับ
ถ้าอายุก็หกสิบเก้าเห็นไหมมันก็อยู่ในแปรแปรหมดอายุตอนนี้ย่างหกสิบเก้าแล้วเจ้าเราอ่ะ
ที่ท่านนั่งก็มี
นะ
ปัจจุบันใช่ไหมองค์ปัจจุบัน
นั่นแหละรัชกาลที่สิบนะอายุย่างหกสิบเก้าหกสิบแปดเต็มแล้ว
ถามแม่พันแม่แม่พันปีเรานี่อายุเท่าไหร่
แปดสิบเก้า
แปดเก้า
เลขพ่วงข้างบนอาจจะเป็นเลขบนเลขล่างด้วยก็ได้แล้วแต่ใครฝันหน้านี้ไม่ได้บอก แต่ถามว่ามีที่มามันรวมจุดศูนย์รวมเลย นายกเราก็อายุหกสิบห้า อย่างหกสิบหกก็อยู่ในนี้หมดนี่
นายกอายุหลักหก
หกสิบห้าหกสิบหก
อาจารย์เราก็
นี่ไม่อยู่ในนี้หมดศูนย์รวม
อืม ศูนย์รวม
น่าจะโป๊ะเชะนะ
อืม
นี่โม้ให้ฟังเฉยๆหรอก <laughs> อย่าไป